อ๋อเราดูอยู่ วันนั้นผมติดตามดูรายการสองสาวเล่าเรื่องนะฮะเห็นดิวมาออก
นี่จะเป็นทอล์กโชว์หรือเป็นคอนเสิร์ตวะเนี่ย
ก็ทุกคนเขาชอบนี่ ใช่ไหม นั่งดูทีวีอยู่นะครับ
เพื่อทุกคนเราจะทำ เพื่อทุกคนเราจะทำ
ขายอะไรนะโปรโมทเพลงตัวเองเพลงที่ชื่อว่า
บรรยากาศเชิงเคร่งครัดไง
สุดยอดมากครับแต่ว่าสายตานายเพลี่ยงพล้ำไปแล้ว
มัน เป็น
พ
เรื่องความเพราะ
อโยนเข้าเล่นนางเอกมีปั๊บสายตาเพลี่ยงพล้ำทันที
เดี๋ยวก่อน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 ครับพี่
แน่นอนเป็นน้องที่จุฬาใช่ไหมแอม
ไอ้นะอักษรจุฬาด้วยเหรอ
ใช่อักษรจุฬาเรียนเก่งไหม
โอ้
ผมก็รสชาติผมก็แย่อยู่แล้วนะ หลังมือนี่แย่กว่าอีกอะ
มันผสมกันด้วย นี่
เอางี้ดีกว่า
ขนติดปากเหรอ
เอา
มีขนที่หลังมือด้วยเหรอพี่
โอเคโอเคโอเคเวลาเริ่มน้อยแล้วนะฮะเรามีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงสุดท้าย
โอเคครับ
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วจริงๆเอาไว้วันหลังเราบอกพี่แมวจัดคอนเสิร์ตเลย
ไปแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าให้ร้องต่อเขาบอกให้เล่าต่อ
ไม่ก็ถึงบอกไงว่าเอาไว้วันหลังให้พี่แมวจัดคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตทอล์คโชว์อย่างเดียวไม่ต้องร้องเพลง
พี่
มีพิรุธ
เราจะเป็นนักร้องทำไมวะ
เอ้า
นั่นน่ะสิ
แล้วถามว่าถ้าชวนมาจะมาไหม
มา
มา
ก็ถูกปะล่ะมันสนุกไงจริงๆการเผากันมันสนุกที่สุดแล้ว
มาวันไหน
เอาละฮะ
คุยกันรีบร้องเพลงเลยครับ
โอเคครับเพลงต่อไปนะฮะเป็นเพลงที่
เปิดเลยครับเปิดเลย
TTM
อ๋อ
โอเค I deserve to be well
เราพูดถึงนี่กันดีกว่านะครับ โอเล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 ต้อง
โอเลยโอ้ยดีมาก
สุดยอด วันนี้นะฮะ วันนี้เนี่ยเรามาในฐานะของโอเลที่ชื่อพิเศษรุ่นว่า
White Radiant
อะไรนะ
White Radiant ครับ
White Red เลเอ
โอ้ยเดี๋ยวตบปาก White Radiant White Radiant นะครับ
White
อะไร White Radiant
ไม่ใช่ White อาเซเชียน
เฮ้ย
ไม่นี่
White Radiant เหรียญค่ะ
ก็นี่
ใช่ใช่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่ดิวถามว่าสีอะไรวะสีอะไรวะ
สี
สีเขียวนี่ไงเขียว เนี่ย
เขียวมาก
รองเท้ามันเขียว ป้ายไฟมันก็เขียวเสื้อ
แต่หัวใจอนุรักษ์ผมเป็นสีเขียว
ไปอยู่กับน้องเนยมา
น้องเนยรักโลก
ไปอยู่กับน้องเนยมา
น้องเนยรักโลกหรือเปล่ากินผักหรือเปล่าอะไรอ่ะ
วันนี้เราไม่ได้กินผักเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เราต้องการจะรักโลก
ไม่ใช่เราไม่อยากตัดไม้ทำลายป่า
ไม่เคย ไม่รู้ไม่เคยอ่านนะ
เราไม่อยากตัดไม้ทำลายป่า
ไม่รู้ไม่เคยอ่าน
เราดีใจที่ทุกคนไม่ด่าโลกมาด่าเนย
ทำไมล่ะ
แต่เราจะยินดีแต่เราจะยินดีทุกคนจะด่าแอมไม่ด่าเรา
การกินผักทำ
งั้นด่าเนยต่อไปเถอะ
ช่างมันเถอะนะฮะอ่ะผมมีหนึ่งเพลงไม่ใช่สิพวกเรามีหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะความรู้สึกดีๆนะที่อยากให้ทุกคนมีความสุขกับพวกเราเพราะว่าต้องบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
ครับผม ใช่ คือจริงๆขอโทษ
ไอ้ยทำไมสวนทำไมเรา นะ เรากำลังพูดแบบทางการอยู่ทางการเขาจะทางการ
ขอโทษ
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเราทำงานกับ P&G มาตลอดนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะที่
ครับ
ปีนี้จะผ่านไปนะครับเราไม่รู้ว่าเราทำงานกับ
จะ
P&G มากี่ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับ จริงว่าล่ะจริงว่าล่ะ
ชอบ ประโยคเมื่อกี้จังเลย
จ้ะ
หรืออยากสุดท้าย
ไม่จ้ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปีหน้านะครับเราก็จะมีกิจกรรมอะไรมากมายนะครับซึ่ง
ยินดีครับยินดี
จ้ะ
ไม่รู้จะเป็นพวกเราหรือเปล่านะแต่ว่า หวังว่าทุกคนจะอุดหนุน P&G ตลอดไปนะครับ
เยี่ยมครับ สุดท้ายแล้วจริงๆจะไม่มีจะเกิด
โอเค
moment ดีๆแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีเราทุกๆฝ่ายทั้ง P&G ทั้งทุกคนและพวกเราเอง
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับผมจริงๆคือการที่เรา
พูดสิรออยู่
เนี่ยนะครับ มาเจอกันได้อย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่ามันคือพรหมลิขิต
ผมลิขิต
แล้วก็
ผมลิขิตบันดาลชักพา เริ่มเถิดหน้าพบ
ตอนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตจะเจอใจ
ไปแล้วใจกับเธอ
ครับผม ก็ การที่เราจะมาคบกันได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก
ถูกต้อง ถูกต้อง
ต้องจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาถามว่าเฮ้ยคุณต้องทำบุญมากี่พันกี่พันปีล่ะถึงจะมาเจอกันได้
ยากมาก
อันนี้ต้องบอกว่าเราไม่รู้จริงๆเพราะมันยากมากจริงๆแต่ว่าวันนี้เราได้มารู้จักกัน
ถูกต้อง